เครื่องอุปโภค บริโภคเพื่อเอาไปใช้ในงานหล่อพระขนาด 5 ศอก ที่สำนักปฏิบัติธรรมพ่อขุนผาเมือง วันนี้มาเดินตลาดที่อุตรดิตถ์ซึ่งเป็นตลาดที่อยู่ริมแม่น้ำน่าน ผมเดินลงมาที่ลานอเนกประสงค์ ก็เห็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระพุทธพระปิยมหาราชรัชกาลที่ 5กับพระองค์เป็นองค์กษัตริย์นะครับ ซึ่งเป็นอนุสาวรีย์ปั้นอยู่ริมแม่น้ำน่าน จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ส่วนด้านข้างก็เป็นลานอเนกประสงค์กว้างใหญ่ครับ แล้วก็จะมีศาลามณฑปขนาดใหญ่ จังหวัดอุตรดิตถ์ได้สร้างไว้ ครับมาก็ตื่นตาตื่นใจครับ สวยงามมากครับ คือตั้งแต่มีโควิดเกิดขึ้นมาก็อาจจะไม่ได้รับการดูแลเท่าที่ควร วันนี้มาก็ไปครับ เพราะได้มาไหว้บูรพากษัตริย์ที่เราเคารพนับถือของชาวไทย ส่วนแม่น้ำน่านก็ค่อนข้างที่จะเหือดแห้งนะครับ แห้งครับ แห้งใช่ไหมครับ
เปลี่ยนธุรกิจ
ครับปกติจะ
เยอะครับ
เยอะ
ขึ้นมาสุดตรงเนี้ยป๋าเนี่ย
อ๋อแล้วฝนตกแล้วทำไมมันไม่มีน้ำครับผม
เขากักไว้ไงครับ
อ๋อดีๆครับเก็บกักเก็บไว้อย่า
น้ำมันยังไม่
ผมบันทึกวิดีโอเดี๋ยวผมทำ YouTube มาให้ดู
ครับผม
นะฮะ
ครับผม
ครับ
จากไหนครับเนี่ย
มาจากไออำนาจเจริญ
เที่ยวมาใหม่
มาธุระครับ มาธุระ
ครับผมป๋า
ครับขอบคุณครับ ครับผมนี่คือเมืองของพญาพิชัยดาบหักนะครับ สวยครับสวยบรรยากาศสวยมากประภามณฑปขนาดใหญ่นะครับ อยู่ข้างแม่น้ำน่าน โอ้เห็นความพยายามเห็นบรรพบุรุษของเราที่สร้างไว้นะครับ เป็นอะไรที่ผมประทับใจมาก ประเทศไทย <coughs> มีอะไรที่น่าศึกษาครับ น่าศึกษานะครับ ก็อยากจะให้นำความรู้เหล่านี้นะครับ ไปบอกหลาน เหมือนกับที่เพลงชาติเรา จงมีความภูมิใจในเอกราชของครับ แต่บางครั้งก็นึกน้อยใจ ครับผม เป็นมณฑปที่สร้างอยู่ข้างๆอยู่ข้างแม่น้ำน่านนะครับ ก็ถูกทิ้งร้างน่าเสียดายนะครับขาดเจ้าหน้าที่ดูแล นะฮะ เวลาผมเดินทางไปที่ไหนต่างจังหวัดหรือจะไปทำคลิปทำอะไรเนี่ย บางครั้งเรา ผ่าน นี่ฮะเป็นมูล ค้างคาวนะครับ ขี้ไม่ใช่นกเขาใหญ่นะครับขี้แล้วก็ ส่วนอาคารก็ผุพังไปตามกาลเวลาเพราะขาดการดูแลนะครับ ก็ดูแล้วก็น่าเสียดายเงินงบประมาณที่เอามาใช้ในส่วนนี้ ครับ เสียดายนะครับ ได้ชมบรรยากาศนะครับ ริมฝั่งแม่น้ำน่านจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เมื่อกี้พูดค้างไว้ครับ เราจะมีความภูมิใจในเอกราชของชาติ ของนี้คำนั้นมันใช้ไม่ได้ เพราะเราเกิดมา เราดื่มน้ำ เราก็ต้องจ่ายให้แขกลัทธิทะเลทราย เราดื่มกาแฟสักแก้วก็ต้องแจก ลัทธิทะเลทราย ผมอยากปลุกสำนึกนะครับว่า ให้คนออกมาช่วยกันรณรงค์ ไม่ซื้อสินค้าที่มีฮาลาล นะครับ ไม่ซื้อสินค้าที่มีฮาลาล ทรายเขาไม่มีความภักดีใน3สถาบันหลักของเราหรือจะเป็น เราก็ไม่ควรจะอุดหนุนสินค้าที่มีฮาลาล นะคิดเหมือนผมนะครับ ติดต่อกลับมาได้นะครับสิงห์อุบล ใจเราใจผมนะฮะผมอยากจะเปิด การอบรม แล้วก็น้ำปลาทำ เครื่องดื่มชูกำลัง ปรุงอาหาร โดยคนไทยที่ไม่ต้องไปพึ่งพาเครื่องหมายฮาลาล ถ้าคน 95% ของประเทศจะต้องไปเสียเงินให้แขกซึ่งมีไม่กี่เปอร์เซ็นต์ เขามีความจงรักภักดีกับเราไหม เขาได้ทำอะไรให้ประเทศ ครับ ซึ่งเขาเป็นศาสนาเดียวที่ใน ประเทศไทยที่ เป็นนักบวชก็ได้ เป็นนักการเมืองก็ได้ มีภรรยา4 คนก็ได้ และ แท้ ชาวไทยทุกท่านท่านคิดว่ามันยุติธรรมสำหรับคนไทยไหม คนไทยกว่าจะได้ เอกราชมา เป็นเสียให้ใคร กว่าจะได้ มาเป็นประเทศไทยปัจจุบันบรรพบุรุษเรา บูรพากษัตริย์เรา ทำไมมาตกอยู่ในยุคนี้ เรากลายเป็นขี้ข้าแขก เรากลายเป็น เหมือนกับตกเป็นเมืองขึ้นครับเพราะด้านเศรษฐกิจ เขาคุมหมดนะครับ จะ เป็นเครื่องดื่มชูกำลัง จะ ไปไปมามาคน 5% มาคุมคน 95.5% ซึ่งมันไม่ยุติธรรม ผมขอฝากถึงกระทรวงมหาดไทยกระทรวงพาณิชย์กระทรวงสาธารณสุขอย.นะครับ ท่านได้ทำหน้าที่ท่านไหม และสตง.สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินท่านได้ทำหน้าที่ไหมว่า เงินค่าฮาลาลแต่ละเดือนแต่ละปีนี่ เขาเอาไปทำประโยชน์อะไร ทำไมไม่เอากลับมาพัฒนาประเทศไทย และเงินพวกนี้ก็เป็น เงินซื้ออุปกรณ์เหล่านี้มากินมาใช้ นะฮะ ฝากถึง3กระทรวงนะครับสาธารณสุข มหาดไทยและ กระทรวงพาณิชย์ แล้วก็ฝากไปถึงกองอีก3กรมนะครับ สรรพากร ภายใน และสตง.เพิ่งมีหน้าที่โดยตรงทำไมไม่ตรวจ สอบครับสำหรับวันนี้ จะ หันกล้องไปให้ท่านดูนะครับ แม่น้ำน่านซึ่งอยู่ติดกับตลาด เช้าของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ สวยงามนะครับแต่วันนี้เขาบอกว่า น้ำไม่ได้ปล่อยลงมาทั้งที่เป็นฤดูฝนเพราะว่า กักเก็บ ครับ สำหรับคลิปนี้ ผมขอ กล่าวคำว่า สวัสดีครับ